นิทานเรื่องบนยอดเขามีอะไร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่ง อยู่อาศัยใกล้กับภูเขา และทุกๆวันเขาคิดว่าอยากจะลองขึ้นไปบนเขาลูกนั้นดูสักครั้ง เขาอยากรู้ว่าการยืนอยู่บนยอดเขานั้นมันรู้สึกอย่างไร และแน่นอนด้วยขนาดของภูเขาที่สูงใหญ่ จึงทำให้เขาพยายามคิดอยู่เสมอว่า จะปีนขึ้นไปได้อย่างไรด้วยเช่นกัน และแล้ววันหนึ่งชายหนุ่มก็พร้อมสำหรับการออกเดินทาง ถึงเวลาแล้วที่เขาจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้น ชายหนุ่มได้เดินทางไปถึงตีนเขา เขาได้พบกับนักเดินทางคนหนึ่ง จึงได้หยุดเพื่อสนทนาด้วย ขอโทษนะครับ พอดีว่าผมเป็นมือใหม่ ไม่ทราบว่าคุณพอจะรู้ไหม ผมจะขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้นได้อย่างไร และไม่ทราบว่าบนภูเขาลูกนั้นมีอะไรบ้างครับ นักเดินทางได้ฟังก็ตอบกลับไปว่า อ๋อ งั้นเหรอครับ ผมเองก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน ผมนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าบนภูเขามีอะไร แต่วิธีการของผมในการที่จะขึ้นไปนั้น ก็คือการเลือกซื้ออุปกรณ์จากร้านใกล้ๆ และได้ซื้อแผนที่ไว้เพื่อนำทางครับ ชายหนุ่มรับฟังอย่างตั้งใจ เมื่อเห็นเช่นนั้น นักเดินทางจึงได้แบ่งปัน เส้นทางและแผนการของเขาให้ชายหนุ่มได้ฟังทั้งหมด แต่ทว่า หลังจากที่นักเดินทางมือใหม่ได้จากไปแล้ว ชายหนุ่มก็คิดได้ว่า เราไม่ควรเชื่อคำพูดใดๆจากผู้ที่ไม่มีประสบการณ์ เพราะความรู้ของเขานั้นอาจจะไม่ถูกต้องก็ได้ ว่าแล้วเขาก็ได้เดินทางต่อไป จนไปหยุดอยู่ที่เชิงเขา เพียงแค่ถึงตรงนี้ชายหนุ่มก็พบว่า ตัวเขานั้นก็เริ่มเหนื่อยมากแล้ว ดูเหมือนการขึ้นไปบนนั้นคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดอย่างแน่นอน ขณะที่ชายหนุ่มกำลังนั่งพัก เขาก็ได้เจอกับนักเดินทางคนหนึ่งเดินผ่านมา แต่นักเดินทางคนนี้ดูลักษณะแล้ว น่าจะเป็นมืออาชีพอย่างแน่นอน เขาจะต้องเคยขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้แล้วอย่างแน่นอน ว่าแล้วชายหนุ่มก็เดินเข้าไปสอบถาม ขอโทษนะครับ ไม่ทราบว่าพอจะแบ่งปันวิธีการขึ้นไปบนภูเขาให้ผมหน่อยได้ไหม แล้วไม่ทราบว่าบนยอดเขามีอะไรหรอ นักเดินทางหันมาตอบชายหนุ่มด้วยความเต็มใจ ทั้งข้อมูลของการเดินทาง เส้นทางที่เขาเลือกใช้ และความลับของสิ่งที่อยู่บนยอดเขาอันแสนห่างไกลด้วย แต่ชายหนุ่มกลับรู้สึกว่า เส้นทางที่นักเดินทางบอกมานั้น มันฟังดูยากลำบาก และเหนื่อยมากเหลือเกิน เขาจึงได้ตัดสินใจไม่ทำตามวิธีนั้น1 สัปดาห์ผ่านไป ชายหนุ่มยังคงอยู่ที่เดิม เขาเฝ้าไถ่ถามกับนักเดินทางมากมายที่เขาได้พบเจอ ทั้งวิธีการและสิ่งที่พวกเขามองเห็นบนนั้น เมื่อชายหนุ่มได้ข้อมูลจากนักเดินทางกว่า30คนแล้ว เขาก็ถอนหายใจออกมา แล้วก็คิดได้ว่า จากข้อมูลทั้งหมดที่เขาได้มานั้น ก็พอจะทำให้เขารู้แล้วว่า บนยอดเขามีอะไร แล้วถ้าอย่างนั้นเขาจะเหนื่อยและพยายามขึ้นไปอีกทำไม ด้วยเหตุนั้น ชายหนุ่มจึงไม่เคยออกเดินทาง ด้วยตัวเองเลยสักครั้งเดียว และแล้ววันเวลาก็ได้ผ่านไป บัดนี้ชายหนุ่มได้กลายเป็นชายชราไปเสียแล้ว เขาได้กลับไปเยี่ยมบ้านเก่าของเขา ที่อยู่ใกล้กับภูเขาสูง และช่างเป็นเรื่องบังเอิญเหลือเกิน ที่เขาได้เจอกับนักเดินทางคนแรกอีกครั้ง สวัสดีครับ จำได้ไหมเราเคยเจอกันเมื่อนานมาแล้วที่ตีนเขาลูกนี้ นักเดินทางชราตอบกลับในทันที แน่นอนจำได้สิครับ เพราะนั่นคือการออกเดินทางครั้งแรกของผมเลย และถ้าเดาไม่ผิด ก็น่าจะเป็นการออกเดินทางครั้งแรกของคุณด้วย ในตอนนั้น ผมยังได้แบ่งปันเส้นทางและแผนที่กับคุณอยู่เลย ชายชราเอ่ยถามคุณขึ้นไปถึงยอดเขาแล้วใช่ไหม นักเดินทางชราก็ตอบว่าใช่ครับ ผมขึ้นไปหลายครั้งแล้ว และทุกครั้งมันก็ทำให้ผมทึ่งเสมอ ชายหนุ่มได้ฟังก็เกิดความสงสัย ทำไมกันล่ะ ในเมื่อคุณรู้แล้วว่าบนนั้นมีอะไร ทำไมถึงยังขึ้นไปอีกล่ะ นักเดินทางชราได้ฟังเช่นนั้นก็ถึงกับทำหน้างง ถามอะไรอย่างนั้นล่ะครับ ถ้าคุณเคยขึ้นไปถึงยอดเขา คุณก็น่าจะเข้าใจสิ ว่าแค่ความรู้น่ะมันเทียบไม่ได้เลย กับประสบการณ์จริงที่ได้พบเจอ ความประทับใจและความยินดีที่ขึ้นไปถึงได้นั้น ถ้ายังไม่ลองขึ้นไปสักครั้งก็คงไม่มีวันเข้าใจ ชายชราได้ฟังเช่นนั้น ก็ได้แต่รู้สึกเสียใจ เพราะว่าตัวเขาในตอนนี้นั้น ถึงแม้จะอยากขึ้นไปสักแค่ไหน สังขารของเขา ก็คงจะทำแบบนั้นไม่ไหวแล้ว นิทานเรื่องนี้สะท้อนบางอย่างในชีวิต คุณต้องหาวิธีการที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณเองให้เจอ จะลอกเลียนคนอื่น 100% นั้นเป็นไปไม่ได้ เพราะประสบการณ์และข้อจำกัดของแต่ละคนนั้นมันแตกต่างกัน ข้อมูลบางอย่างและประสบการณ์ชีวิตที่คนอื่นให้คุณ แม้คุณจะสามารถทำความเข้าใจมันได้จากคำพูด ได้จากการฟัง แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเข้าใจมันอย่างแท้จริง คุณจะเข้าใจประสบการณ์นั้นอย่างชัดเจนและลึกซึ้งได้ก็ต่อเมื่อคุณได้ไปยืนอยู่บนนั้นด้วยตัวของคุณเองเท่านั้น เมื่อทุ่มเทความพยายามอย่างถูกต้องในการปีนเขา คุณก็จะได้เรียนรู้จากความผิดพลาด และในที่สุด คุณก็จะค้นพบทิศทางและวิธีการที่เหมาะสมสำหรับคุณมากที่สุด แต่ทุกอย่างมันจะไม่มีวันเริ่มต้นขึ้นได้เลย หากคุณคอยแต่หาทางลัด ที่จะทำให้ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องพยายามอะไรเลย เพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่คุณต้องการ สุดท้าย วันหนึ่ง แม้คุณจะอยากเริ่มต้น มันก็อาจจะสายไปแล้ว ดังเช่นชายหนุ่มในนิทาน